คนไม่เคยรู้เผยชื่อก่อนเข้าวงการของแพนเค้กที่สมัยนั้นเธอออร่ามาก พุ่งไปไหนมีแต่คนมอง ล่าสุดก็ได้มีการแชร์ภาพของนางเอกสาวแพนเค้กในช่วงวัยมัธยมอีกครั้ง โดยแอคเคาท์อินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าระบุข้อความว่าแพนเค้ก เขมนิจจากสมัยที่เรียนชั้นม.4 โรงเรียนมหาสิทธิ์ที่มหาวิทยาลัย และเรื่องหน้าสวยมากจริงสมแล้วที่เป็น เกลาจอมน้องใหม่ดาวิกาเล่าว่ายุคนั้นไปเดินเช่นตลาด ลาวๆแล้วเจอเด็กๆผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยมากเห็นแววจะ